บ่าวเซียงโจมผ้าขาวมาให้เมียกินละบัด
เสือก้อนมื้อนี่
โอ้โห ถามว่าไหวบ่
ไหวได้นี่ มันลายครับ
เอาเถิง
นี่น่าหลายวะเพิ่งไม่ออกกันนะบ่ เปิดภาพมากการอยู่ทงไฮทงหน้าห้วยพี่น้อง เพิ่นกำลังลกกาลำหน้าผู้รำกระรำผู้ลกกากระลกกาเนาะ เมื่อนี้ก็สีมืดๆครึมๆแน่ห้วยพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้ อ้าว บรรยากาศตอนเช้าๆห้วยพี่น้องเอ้ย อากาศสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเนาะระหว่างอยู่ทางในและต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเลย นี่แม่น้องเปลวก็ทายบรรยากาศตอนเช้าๆให้แม่พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเลย โอ้โห มีกอไผ่บังแล้วให้พี่น้องเลยบ่ค่อยเห็นเนี่ย โอ้ย อันนี้คือทางหน้าแม่น้องเปลวเลยพี่น้อง สิหาก้าใช่เด้มาแซมใส่เนี่ยเนาะ มาชิตกเอาแล้วโมมันก็คือแบบมีแต่แบบพอดีพอดีเบิดหนะพ่อพี่น้องมันบ่ได้แบบว่าห่างมันบ่ได้ทีปานนั่นนะ ทางน้าสาวก็พอ อู้ ประมาณสามสิบมัดพ่อพี่น้องเลย กะเบิ่งสามสิบมัด เอออ่ะเอ้ยไปเว้ย ไปไปหาย่อผ้าขาวมากินไปลูกไปไปกินข้าวแท้ อือเนาะ ผักบงก็มีแต่บงกินให้พี่น้องเลย หมักนาวกับบ่งกินจนเบิด บ่งกินใช่ว่ากินบ่เพื่อบ่แพ้เนาะ กินเกลี้ยงอีหลีเนาะเหลือแต่หมักเดียวนะหมักนาวก็ได้ หันมาหาสาวน้อยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีว่าที่ เป็น
เห็นว่าเพิ่นโลกานะ
บอแม่น
ฮะ
เพื่อนเพื่อนที่บิวมาโดกา
ก็นั่นแหละเฮ็ดไอ้ดิวเฮ็ดไอ้บิวไอ้ดิว
ไปบิวกับเพื่อนแค่
ดิวดิวลูกดิว
บิว
ดิว
ดิว
โดย ต้องห้องซื้อเพิ่นถึกเด้อไอ้ดิว
ไปบิว
ดิว
ดิว
<laughs> ดอดิว
ดอดิว
โดย
รอเปียว
บอวิว
บอเบล
บอเปียว
แมวแมว
อ่ะอุ้มยังอ่ะนะ อ้าวโห ไปไปไปโอ้ตตตค่ะค่ะค่ะ ไป หมุนไปทางไหนบาทนี่ให้ทางหมุนจำบาท โอ้ อืม อืมไป
บอกกัน
ไป ไป
ก็ว่า
ส้น ปะ ใช่พอจะเลย โอ้ย อากาศตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่โทรหาเมียกันเลย
มืดครึมๆฮะ
โทรหาเมีย
โทรหาใครนะ
โทรหาเมียเขา
โทรหาเมียเจ้าโอ้โจ้ยบัดนี้ฝนบ่ตกแล้วบัด
เยอะเยอะ เยอะจ้ะ เออเยอะจ้ะ
เนาะ เฮ็ดไปได้เลยบัดนี้ อืมเช็ดโต๊ะก่อน อืม แม่ห้องนะ แม่ในห้องแล้ว อ่าน จะหน่อยฝนตกแล้วนี่ให้พี่น้องเอ้ยนี่ผู้
อืม
คึมคึมแล้วผู้ทางผู้มาแล้วให้พี่น้องเอ้ย
เป็นมา
เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่หาหมอแห้งให้พี่น้องเอ้ย
หากไฟ
มันตกทางเอิน เห็นผ้าเหลื่อมผ้าหลังอยู่ทางเอินผู้
แม่
มันบ่แดดก็คือเป็นแต่อยู่อยู่ นั่งอยู่แถวนอกนี่ก็ได้
แม่เสียงมาแบบห้อง
มันแดดแล้วก็ฮ้อน
อุ้ยเด็ก
เดี๋ยวไปนั่ง
แม่
โดย
แม่อยากเอาตัวนี้เขาไปกินอยู่ในละ
ขอกินเนอะ เอาแล้วบาทเลย หมอเสียงโจมผ้าขาวมาให้เมียกินละบาท
ไว้ เสือกว่านมื้อนี่
โอ้โห ถามไว้ว่า
ไหวได้นี่ มันลายครับ
เอาว่าเถอะ
นี่น่าหลายวะเพิ่งไม่ออกกันนะบ่
เข้าอยู่เซฟอ่ะนี่
ติบเข่าอยู่เฮือนไพ่เพิ่นเด้อติบเข่าเลย
อืมครับ
กับข้าวเฮาให้พี่น้องบ่ได้มีหยังหลายมื้อนี้ เอ้า ทางเอ้ยเปลวเพิ่นบ่กินบ่เอ้ยเปลวเนี่ยฮะ เปลวบ่กินซ้ำ
เดี๋ยวนอน
เปลวนอน
ไฟไฟไฟเห็นไหม พอติดเขาเลย
ขัวไข่ให้พี่น้องเลย ขัวไข่กับลาบหมู เอามือจกนี่แหละลูกพวงบ่บ่ได้มาบ่ พอปลาติบข้าวอยู่ มื้อนี้คุณสามียกผ้าขาวมาให้กินเลยมื้อนี้ให้พี่น้องเพิ่นรอบ่ไหวติเนาะ
มืออับดูไกลกันเลย
ฮะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะรอติบข้าวก่อน มาได้พอ
อ่า
ไม่ใช่นั่งก็พอ
สินั่นก็พอบ่
ใช้นางใช้
เอ้ย
ท้องห้องจอกจอก
หาของที่เรียนพระห้องใช่
หืม
ป้าใส่ห้องนะ
ใช้นะหมูมีผลบริตกมาไหม
อ้าวฝนบ่ได้ตกเลยลูก
คือสูงแท้เนาะ
โยกระตกบ่มีตีนแต่ก็มีเจ้าบ่มาวะ
อืม
ว่างนี่เนาะเนาะ
อืม
ว่างนี่ก็สิเป็นนะ
อ่ะ มันจังมาสูงนะด้วย
โต๊ะก็สูงแล้วเอากระโตกมีตีนมาเดี๋ยว
น้ำ
มามา
น้ำมา
กินด้วยจะกิน
น้ำ
เนาะลืมไปได้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดสุขสู่คี
สบายด
น กินข้าวเช้าน้ำกัน เจียวหมากเขือ หมากแตงใหญ่ๆ เออ
จัดแล้ว
บ่มีหยังก็บ่เล่นซื่อๆ อืม คือเปลวเด้
นอน
ฮะ
นอน
นอน
เอาไปนอน
มันตื่นนอนบ่
นอน
จ้างหรือบ่มือน่ะ จ้างเลยมือน่ะ จ้างหรือบ่ ตอนใด ดูอะไรนี่ มือบ่ล่าง อืม ล้างมือเด้อล้างมือเด้อ
นั่งไปเรื่อยไปบอกกินเลย
ใช่โอ
โอ้ย้
ได้ได้นี่กินข้าวสิอิ่มในล่างหากล้างมือ
กลับสบายดี
ล้างมือมาลูก
ไปพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วกันเด้อวันนี้
มาเร็ว
นั่งเลยลูกอ่ะ
ล้างมือมา เด้อ
เราไปล่างเลย <laughs> เราไปล่างอีกเดียว
ยังคือยังนี่
<laughs> ลาหมู
ล้างจับดีมันสิเปียก
กินตำนี่ตำเกิด เออหน่อไม้ต้มเนาะเว้ย
มันอะไรบ่
ไม่ไรออกเลยบ่
อ๋อแล้วเหนียว
อืม
มาดูวะ มานั่งเข้ามามาขอป้อนมา เอากินหมักแตงนี่ไหม เจ็บปาก <laughs> พี่มาฟังนี่
มีคนเจ็บปาก
มาฟังนี่มาฟังนี่
ลูกก็เจ็บปากพ่อก็เจ็บปาก
แม่นางนอนนะ
เนี่ยมีอยู่ เนี่ย
นับออกก่อน นับออกก่อน นับออก
เผื่อลูกสาวไล่เมียอะไรวะ
โอ้มาลูกมามาดิมา
อ่ะมา เอ้า
มาลูกมาได้ออกละ
ที่หนึ่งในใจของฉันได้ไหม
มาเร็วแม่ออกเลยได้นี่ มา มาไว้
ให้กินหนังคนเดียว
อืมพอจากนั่งหายก็ยากคนอ่ะ
เออเออแล้วแล้วเขาบอกใจแล้วเขาบอก
อืม
ผมเมื่อย
ที่หนึ่งในใจของพ่อกับแม่เนี่ย
ฝนก็สิตกไปได้เนาะ
ที่บ่ไปบ่ความฝนตก
ถ้าเอาเกิดใครกินสลัดโต๊ะ
ไปเอาย่างชื่อกิน
มาฝนตกอ่ะ
ฝนตกก็นอนเว้นบ่
เอ้า มาไว้เถอะ
ให้ว่าผมมา
กำลังชีสวีทกินก็พออยู่
อืม
อืม เป็นก้างของคออีกเด้อ
จะไปจะไป
เมื่อวานนี่ ปรีบ่ายสามโมงวะกินข้าว มันสิจอดกินก็คือกระเทินมันบ่ทันนะเพราะว่า เล่นลงมาทั้งพี่อีกนะ มันไกล สิบแปดสิบดักผม เอาไปคือว่า
ไปทางไหน บ้านชับลาเหรอ
มา
แม่
ไปจ่ายค่าสร้าง
แม่ แม่
บ้านน้องฟ้ามันนี่กัน
ไปกรุงเทพแล้วกลับมาแล้วนะ
ตู้ นี่ยัง
อืม ได้เอาข่าวขึ้นไปให้ป้าและสอบเนาะ ยืมข่าวเพิ่นวัน
เดี๋ยวไปยืมก็เอาไปได้ไปให้
เอาไปไม่ได้เนี้ย ใจขึ้นหา
เอาไปโรงเรียนอยู่บ่
ข่าวข้าวว่า หืม
ไปโรงเรียนหรือวะ
บ่ละเมื่อเงินพอแล้ว
ลมก็แรงขึ้นนี่
บ่ตอนแรกว่าลูกมักแบบนี้
เนาะ
ก็เลยเห็นมุนให้เพิ่นเพิ่นไปกินกับข้าวเจ้าอะไรเพิ่นข้าวสวย
อืม
บ่วงจะบอกมานะมั้ง
ใช่บ่จังใช้บ่วงมันสิเปลือง
เบิดใบบ่
ใช้บ่วงแล้วชดเอาชดเอาเลย แค่ว่าแนวกินน้อย
ฮะ
จ้ำเอาแบบที่ยังถูกต้องแล้ว
อืม
เจ็บปะ
ไปกินลูกไปกิน่
มาแม
หืม
อัน หมักแต่มัน มันติดแขวเฮา
อืม
อืมที่กันกินข้าวเองพอได้จกอ่ะ
มันเกลือกันแล้วแค่นั้น
เออ
เดี๋ยวมันยาปู
ถ้าออกมาคือกันกับหมูไข่ก็
แม่ แม่
คืออย่างก็
อืม คือกันกับข่อยร้อยหรอก
อืม
เพราะว่า ไงกูนี่ก็บ่มี
อยากล้างออก
แล้วออกไปหาไม้เพื่อได้ดอกมาจิ้มเอาค่ะ เนาะ ไม่ค่ะ
อืม
ไป
อ่ะอ่ะ เอาเลย
อืมอันนี้
เอาเลย เอาน้ำไปเอาไป
ยังน้องพี่อยู่
อืมเป็นนายหมองแท้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวแมง
เดี๋ยวเนาะ ฮะเดะ
เอาไป แค่จะเอาออกเรือกินกันหนู
ตอนยังน้อยก็บ่แห้งได้ใหญ่มากเลยพอแล้วแหละพี่น้องอยู่นี่ อืม อ้อมครัว
เดี๋ยวพ่อแม่เว่าให้เป็นติ
อืมแม่ว่าน้ำหน่อยเลยเถียงคำเถียงปาก เห็นตัวจริงที่เรา อืมเหลือ จะเถียงอยู่วะจะเถียงแม่อยู่วะ อืม
มาเดินเถียงตอบโต้เยอะ
จะตอบโต้วะ
นั่น
มันบ่ จะตอบโต้วะ อ่าแล้วบ่ได้ตอบโต้แล้ว เดี๋ยวว่าง่ายสอนฟังเนาะ เป็นนักเรียนดีเด้เป็นผู้รู้ผู้ดี ไปโรงเรียนนี่ครูย่องหลายเด้ มีกล้าเว้ากล้าจากล้าแสดงความออกแล้ววะ <laughs>
เสียงเดียวดิ วันนี้เนี่ยจะส่งได้บ่
เหนื่อยส่งบ่ไปโรงเรียนน่ะ อืมแม่นบ่
แค่จะเขินหน่อย
พอดีกินเนาะ
เก๋ลายอยู่
เอากินให้มันเบิด
ว่าจะ
อืม
กินให้มันเบิดไป
มะเขือแม่ย่าปลูกให้
จักเป็นอะไรเนาะไม่ถูกอ่ะ
สักหน่อย
หม้อจะมีแล้วลงให้ง่ายเลย หม้อเลย ไม่แน่
ตอนพ่อโตไง
อย่าให้ทุก อืมเอาไว้นี่แหละ
ฉัน โตไง เฮ้ย
มากินได้ข้าวไหมอ่ะ
น้ำมันมัน
อืมข้าวเทศออกแล้ว
อืม
อืม
น้ำน้ำ
เอา
ไม่อยากเอาน้ำเย็น
เอามึง
น้ำเย็นก็ไปเอาไป
เอาตู้แล้วเหรอ
เอามาเพื่อแม่ได้เด้อ
แล้วเอามาเพื่อพอน้ำเด้อ
อืม
ไอ้คนเก่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ๊บเอ๊บเอ๊บอ่าไป แข็งระบาดนี่หุ่นยนต์แหละเป็นยางคือหุ่นยนต์ไปยังไง อ่าข่อยกดรีโมทแล้วเจ้าย่างไป เอาเป็นข้าวไปเด้อ ทำบ่ใช่บวงกันนั่นเบิดอีโดนี่เนาะ อืม
แม่ไปเอาแบบ
อืม
ไปเอาไว้
คนเดิน
อืม
เว้ยไปเอาบ่วงมาให้แม่ก็
เอา บวงเนาะ
บ่วงมาลูก
มันไม่ใส่กินใส่ได้
หืม
ตอนยางไหลกิน
ใช่คนที่ไหนลูกอ่ะ
คนโยนบ่มีแบะ
หุ่นยนต์หมูมีแวดไปบ่ได้ครับ
ไปไปค่ะ
บ่ได้กินแช่บาดนี้
ผัดเจอ
อ๋อหุ่นยนต์มาถอดเกิบก่อน
ลืม
หุ่นยนต์มาถอดเกิบก่อนลืมถอดเกิบ ถอดเกิบแล้วจังไปหุ่นนะ <laughs> โอ้บ่ธรรมดาเลย
โอ้ยชนประตูเนาะ
<laughs> ไม่คิดได้ว่าจะ
มันยืนเป็นแปด
อืม หุ่นยนต์บุดแบดมาถอดเกิบ โอ้กินอยู่ก็ยังห้องเนาะท้องนี่ก็โอ้ย
โทษโทษดิ
อืม มาเลย เอาเลย
สองคน
นี่จะเสียงเสียง
เป็นไร
อืม
ออกไปมาพรุ่งนี้ไม่ได้
มัวกินข้าว
เขาถามอะไรบ่ถามบาบุญบ่
อืม
ขนาดนำอะไรงวนยังอารมณ์ดีให้พี่น้องจักทำ
แหม เมื่อเฮาเนี่ยเมื่อคืนนี่กะ
ผมบุลุกมาเบิ่งอ่ะ
ทั้งเฮาทั้งฮอนโดนคนลุกเมื่อคืน
จะมาเห็นอยู่จ้ะ
นี่ว่านั่งดูรักได้จักดิ
อืม
นั่งเอามานั่งกันนะนั่งเผื่อแป๊บเดียวนะ
ไม่ไข่กระตูกิน
มาก็ได้
อืม
ไม่ไข่กระตูกิน
พอได้มา แต่ตาดีเนาะ สิ่งที่คนโมเห็นมาเห็นเด้
เย็นหน่อยเด้ อืม
อืม
ถ้าแบบว่าเนี่ยคนไปติดผี
แค่อันแก้วเลยค่ะ
หากินนี้
ดื่มผี
บวงไม่ได้เสร็จหรอ
ใช้บ่วงนะ
วาง ก็ต้องอ่างอะไรนี่กิน
อืม
มา
ต้องทำพ่อนะ
มาเถอะบ้าครับข้างล่างครับ
เอ้ยอยากกินน้ำอันนะ
มันบ่มีแก้วออกมาเลย
ไม่ก็ได้
ฮะ
แต่ขวดหน่อยไป
มากินข้าวกันนะ เอาป่ะ
เทน้ำออกก่อน
ใช่ไหม
เอามาใส่มาแม่
อืม
ใส่น้ำแม่
คือไก่แท้เนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นไปได้
เออ
มันบ่มีหมองบาง
ไก่พวก
มันคาโต๊ะ
เอาเขาเนี่ยไปดีไหมเอา
ฮะ
ไปไหม
อืม
ไก่พดบอก ไก่ไก่พดไก่พด ฮะขอพี่น้องเลย
เอามัน
อืมมาสองพอลูกต่อ
ใช้บวงมาบวงมาให้นะสิปิดท้ายให้เลยไหม
อืม จะดอกไส้เขาบอก
เอา ฉันหมูเบิดได้นี่
ไปเนาะ
ผู้เล่นนี่
ใส่พ่อฮะ
ใช่ต้องข่อยใช้คืนนี้สิไม่ใช่เขาต่อ
ใกล้พอหัน
ใส่พอเลย
อืม ข่อยใช้มันสิมาใช้ข่อยคืนบ่
นี่เด้กาบบักแตงไหมพ่อ
ใส่ด้วย
บ่แล้วบ่ให้ใช้แล้ว อืม
ตีพ่อดู
ตีค่อยๆนะ
ตีพ่อก็บ่ให้ตีดอก
คอยแห้งเนี่ย เลือดจนออก โอ้ อืม อืม เอาเอาบ่ เอาบ่ นะหนึ่งช่อง
อืม
โอ้ตกแล้วน้องไงดังแล้วน้อง
นี่ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวจะได้ขาซี่บางงังขึ้นมาเทิงไม่ได้ คิดเห็นภาพได้ไหม
อืม อืม
มะม่วงค่ะ อืม
อ่า เป็นของเด่นก็ได้ วันอาทิตย์มื้อนี้เนาะ หยุดการหยุดงาน พี่น้องก็ยังบ่ทันได้ตื่นนอนซ้ำนะช่วงนี้ก็ประมาณเที่ยงพอแล้วจึงลุกมากินข้าวกินน้ำ
วันอาทิตย์
ตื่นสายนิดจักหน่อย
วันที่สามสามอมาเลย
พักผ่อน เราถาม เฮ็ด
วันที่สี่สหาโอ้จะสิ้นเดือนอีกแล้วให้พี่น้อง
เดือนชื่นใจบ่
พอแล้วอ่ะสิ้นเดือนก็ได้รับเงินแล้ว สิ้นใจจังไหน
เงินใช้บริเหตุงานสิได้เงิน
เอากับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเฮ็ดงานแล้ว
โอ้นึกว่าพ่อเอาให้
ผู้เฮ็ดงานเงินเดือนแล้ว
บ่ เหี่ยวนะ
สิ้นเดือนก็ได้รับเงินแล้วเนาะ
พัก
แต่ว่าสิได้รับเต็มบ่กะยังบ่ฮู้เลย <coughs> ส่วนมากก็สิเบิดไปก่อนครึ่งนึงเหลือครึ่งนึง เฮ็ดงานเฮ็ดงานแบบโอ้ เบิกกินก่อนเลยแทบสิบ่มีเงินเลยให้พี่น้องเฮ้ยว่ายัง แม่น้องเปียวผ่านมาแล้วก็มัน ก็สิฮู้นะ พอน้องเปียวคัก เบิกเก่งขนาด <laughs> เบิกแต่เงิน เบิกแต่เงินบ่เบิกก็บ่มีเงินซื้อ
บ่เบิกก็บ่มีกินนี่แล้วเนาะ เราเป็นแรงงาน
คันว่าเฮ็ดสองคนเนาะเงินเดือนตกอยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนี่ยยังบ่มีเงินเก็บเนาะป๊าซื้อกินดอกให้พี่น้อง แบบว่าเฮาอยู่กินเองเบิดนะ เอาง่ายว่าหากินไปวันๆบ่มีเงินเก็บแต่ละเดือน เลี้ยงลูกหาเงินเลี้ยงลูกเท่านั้นนะ
อืม
เฮ้ย โหพี่ลา โหพี่ลาหน่อย เจ้าชื่อยัง
บ่จักคำชื่อเด็กจับ
จำชื่อเลยได้ป่ะ
โซฟิดา
ฮะ
โซฟิดา
โซพี่ดาหน่อย ไปอิ่มเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย <coughs> กินแน่นๆได้ใช้หาเวลายากอยู่กินข้าวกินน้ำอ่ะ
แม่นนะบอกความจริงเลยหาเวลายากอยู่เนาะ
อืม แมงวันเลยปิดก่อนแมงวันไหน
เนาะ เพราะว่าอยู่ใส่บางวันนี่เบิ่งคักแล้ว
ว่าช่วงหน้าฝนเลย หน้าฝนมันมันมันเปื้อนมันเปื้อนเลย
บ่ไหวแฮง
ถ้ามาหน้าแล้งมันก็สิบ่ค่อยมีเนาะแมงวันนะ
อืม เอ๊ะเบิ่ง
หน้าฝนแมงวันมันบ่ นอนเด้
อืม
เป็นนอนแบบว่ามันขยะมันเปียกสินะ คือสิได้ยังว่าได้จูดว่าสิจูดแล้วฝนตก พังเมืองมันแดดอีกเด้อมื้อสองมื้อจูด
ขึ้นเนาะ
แม่น
ตกนี่แหละ
โอ้ตอนนั้นนะเห็นฟ้าลงมาใส่หัวเจ้าไม่อยากตายว่าพ่อ ไม่อยากตายว่าแม่
บ่บ่ย่านเด้อลูก
ไม่อยากก็จะอยู่ข้างนอกเลย
เออ จะว่าหยัง
เนาะ
เอาเมื่อวานนี่กะแม่ชี้ข้าวกับฟ้าแล้วกะ แม่หั่นน่ะเจ้ากะคือแตะสิว่าว่าแตะแตนคือกันนะแม่เนาะเฮากับแน่เจ้าก็แตะแตนคือกันกับเฮาเนาะ
เหงื่อบ่
มายังมายังโดดแตะแตน เอ้าก็เฮือได้เฮือออกแตะแตน แตกแตนนะเพิ่นว่านะเพิ่นบอกว่าซาเฮือนะแน่ของเฮาก็แตกแตะแตนอยู่นี่นี่
เพื่อ
ว่าน่ะป่าว่านี่กะโอ้ยเนาะเพิ่นสิเข้าภาษากันได้
โอ้มาเด้อ
เออว่าตาบ่ เออทางว่าตาไปบ่นะ
คนไปใส่
อืม
ค่ะสักให้พี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ละพากันกินข้าวเช้าให้พี่น้องเลย
คนไปไหนน่ะ คนไปใส่
อาทิตย์ละครั้ง
แต่หน้าลูก
<laughs> กินข้าวเช้านำกันอาทิตย์ละครั้ง <laughs> มันบ่ค่อยเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์บ่มีเวลาเนาะ
มีเวลาไปแต่เช้าพี่น้องหกโมงตื่นนะ
แม่น เพราะว่าตอนแรกก็แทบสิบ่ได้กินข้าวนำกันเนาะแฮมตอนแรกก็เพราะว่าน้องพอน้องเปลวเพิ่นก็กินมาแต่ข้างนอกพอ
ไปส่งสาวน้อยไปโรงเรียน
อ้าว
ว่าสนองให้พี่น้องเนาะอ่ะโอเคจ้ะ
สบายดีป่ะลุงก็ดู
อ่ะสวัสดีป้าดุ้งนะลูก
มองกล้องนำมองกล้องนำ
เฮ็ดงามๆเฮ็ดงามๆเฮ็ดคือสาว
ก้มงามๆเด็กงามๆ
ไปลุง
ผู้ไทยอ่ะ อ่า
อืม
พอเด้พอเด้เฮ็ดงามๆ
เออ
เฮ็ดงามพอนะ
บายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> เบิ่งพอเด้อเด้อ
งานนี้ อืม
อ่าไผสา โอ้ ว่าดีบ่ แต่ละคนกินข้าวเช้า โอ้มากันแน่ มาขายประตูเพิ่นอยู่ อ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวกับพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเลย อาทิตย์ละเทื่อคือแม่น้องเปลวว่าอะไรเนาะเพื่อจะได้มากินข้าวตอนเช้าน้ำกันกะ อ่า ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปลวมาตลอดเนาะช่วงนี้ก็หนาพ้นพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้อเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี